If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down. Let me down.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BigYoyo อีกครั้งหนึ่งนะครับผม วันนี้ผมจะมาแนะนำเกี่ยวกับระบบสัตว์เลี้ยงนะครับ หรือว่าเป็นสัตว์ที่ช่วยเราทำการเก็บเลเวลก็คือตัวอย่างนี้นะครับผมนี่นะ เอาไว้แบบว่าช่วยเราตีนะ ตัวแบบนี้แล้วก็ <coughs> จะมาอธิบายข้อมูลเบื้องต้นก่อนแล้วกันนะ เพราะว่าผมไม่เคยไปถึงขั้นสี่นะครับ อันนี้สัตว์เลี้ยงนะครับผมจะมีทั้งหมด สี่ขั้นนะ ก็คือจะมีหนึ่ง สอง สาม สี่ แต่ขั้นสี่นี้จะพิเศษกว่าขั้นอื่นนิดนึง จะมีอะไรพิเศษเข้ามาสักอย่างหนึ่งครับผม แล้วก็การที่เราจะไปถึงขั้นสี่ได้นั้นนะครับ เราต้องมี เอ่อ หินวิญญาณที่ทำจากเดทอ่าดันรายวันนะครับผม อ่าดันนี้นะ อันนี้ก็คือสิบอันจะแลกอันนี้ได้หนึ่งกล่อง อันนี้สิบอันก็ได้อันนี้ได้หนึ่งกล่องแล้วก็ไล่ไล่ขึ้นไปเรื่อยนะครับ หรือมีอีกวิธีหนึ่งก็คือจะเป็นการ เอ่อคราฟสัตว์เลี้ยง ก็คือเอาสัตว์เลี้ยงสามตัว อันนี้นะ สัตว์เลี้ยงสามตัว ขออนุญาตครับ ต้องปิดนี้ก่อน สัตว์เลี้ยงสามตัว ไปแลกอ่า แป๊บนึง นี่ นี่นะครับผมก็คือเราต้องถ้าสมมติว่าเรามีเลเวลหนึ่ง สัตว์เลี้ยงเลเวลขั้นหนึ่งขออภัยครับขั้นหนึ่งนะ เลเวลห้าสิบสามตัวเราจะแลกกล่องอันนี้ได้เป็นหนึ่งกล่อง นะครับผมก็ไล่ไปเรื่อยๆไล่ไปเรื่อยๆนะก็คือเรา เราก็เก็บไปเรื่อยๆพอสามดาวก็คือต้องมีขั้นสองสามเลเวลห้าสิบสามตัวมาแลกเป็นขั้นสามอัพขั้นไปเรื่อยๆนะครับผม แล้วก็จะมีอีกอย่างหนึ่ง ระบบสัตว์เลี้ยงเนี่ย จะมีอีกอย่างหนึ่งก็คือการช่วยเลเวลของสัตว์เลี้ยงนะครับ ก็คือกดตัว V ขึ้นมานะฝึกอบรมสัตว์เลี้ยง สำหรับใครที่เล่นใหม่ก็จะงงว่าเอ้ย ค่า พี ซี การฆ่ามอนกับค่า พี ซี วินาทีเนี่ยทำยังไงให้มันเยอะๆนะครับผม ก็ถ้าสมมติมือใหม่นะ ผมแนะนำว่าให้อัพอันนี้ก่อน อัพอันนี้ให้พอมีสักไร พันสองพันก็ได้ครับ อัพอันนี้ไปก่อนสองตัวเนี้ยสองตัวแรกไปก่อนนะ แล้วก็มาเริ่มอัพอันนี้ ค่อยๆอัพควบคู่กันไปนะครับ อย่างอื่นอย่าเพิ่งไปสนใจนะ อย่างอื่นยังมันเกินไปสำหรับคนที่เพิ่งมาเริ่มทำอันนี้นะครับผม ก็คือ อัพไปควบคู่ไปเรื่อยๆ อันเนี้ยสักประมาณอยากให้อันนี้ยืนที่หนึ่งร้อยไปก่อนนะเลเวลเนี้ยที่หนึ่งร้อย อันนี้จะเป็น การเพิ่มค่า พี ซี ของการฆ่ามอนนะครับผม แล้วก็พอเราอัพอันนี้ได้ประมาณหนึ่งร้อยเราก็มาอันนี้ให้ยี่สิบเพื่อที่จะเอา อี เอ็กซ์ พี คูณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ไอ้ อี เอ็กซ์ พี คูณ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันไปคูณอันไหน ก็คือจะไปคูณกับไอ้ตัวที่เราอัพเนี่ยนะครับ จริงๆผมอัพไปถึงเวลสามร้อยหนึ่งใช่ไหม มันได้จริงๆมันแค่สามแสนกว่าๆนะ แต่ผมมีตัวคูณเปอร์เซ็นต์ถึง ห้าพันสี่ ห้าพันห้าร้อยสี่สิบ เนี่ยครับ มันเลยขึ้นเป็นค่ามอนตัวหนึ่งได้ยี่สิบเอ็ดล้าน ซึ่ง เราอัพอันนี้ให้สักเวลร้อยแล้วเรามาเติมอันนี้ให้เยอะๆครับ เติมนี้ แต่ถ้าให้ผมแนะนำนะ ผมอยากให้อัพ เวลยี่สิบถึงประมาณตัวนี้ก่อน อืม เวลยี่สิบถึงประมาณตัวนี้แล้วก็มาเริ่มอันนี้ต่อให้ถึงประมาณสองร้อยอ่า พอสองร้อยปุ๊บ เราอาจจะอ่าถ้าบางทีเราอาจจะตกปลาหรือทำอะไรไว้นะครับ ผมแนะนำให้มาซื้อพวกนี้ไว้ นี่ ไอ้พวกเนี้ยมันเป็นเหมือนการ อืม เล่นทองแล้วกันนะ เล่นทอง ก็คือเราซื้อในราคา สิบล้าน พี ซี แต่ถ้าเราปล่อยปล่อยไปเนี่ย ราคามันจะขึ้นเรื่อยๆ ขึ้นเรื่อยๆ ขึ้นเรื่อยๆ เราจะได้ส่วนต่างตรงนี้นะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูนะ ถ้าผมขายนี้ผมได้ส่วนต่างยี่สิบกว่าล้าน ผมก็ขายไป แล้วผมก็ซื้อใหม่ อันนี้คือข้อดีนะครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือมันจะได้เปอร์เซ็นต์ในการคูณด้วย ถ้าสมมติว่าคนที่ตกปลา ตกปลาไว้คืนหนึ่ง แล้วตื่นมาแต้มมันเยอะๆ ผมแนะนำให้มาซื้อให้ซื้อก่อนแล้วกันนะ เพราะว่า มันเป็นเงินจำนวน อ่า มันเป็น พี ซี จำนวนมากสำหรับคนที่เพิ่งมาทำอันนี้ แล้วข้อดีก็คือมันจะได้เปอร์เซ็นต์เอาไปคูณกับตัวนี้ด้วยนะครับผม แล้วก็ถามว่าทำไมต้องทำอันนี้ จริงๆมันก็เป็นส่วนหนึ่งในการความสนุกของเล่นเกมนี้นะครับผม แล้วก็ข้อดีก็คือเราสามารถมี พี ซี มาอัพพวกอันเนี้ย อันนี้คือเวลาเราตกปลา เราไม่รู้ว่าเราจะเวลไอสัตว์เลี้ยงเรายังไง เราก็มาปล่อย สองนาทีมันจะขึ้น อี พี ร้อยสามสิบ อย่างเงี้ยครับ อาจจะมองว่ามันน้อยนะ แต่จริงๆมันเร็วเร็วมากนะสำหรับเรา เราไม่อยู่จอใช่ไหม เราไปตกปลาหาเงิน เราก็เอามาเอาสัตว์เลี้ยงมาปล่อยไว้ในนี้ก็ได้ เลเวลมันก็ขึ้น แล้วในการอัพให้อันนี้มันเยอะๆครับ มันก็ต้องใช้ พี ซี ในการอัพ นี่เดี๋ยวผมอัพให้ดูขั้นหนึ่ง ผมก็จะใช้พันหก อัพไปมันก็ขึ้นสิบ อ่ะ ถ้าเป็นคนที่ทำใหม่ๆ มันจะขึ้นรอบละห้านะ ถ้าเกินร้อยมันจะขึ้นทีละสิบ นะครับผม แล้วก็ระบบนี้มันมีข้อดีหลายๆอย่าง ไหนจะเป็นไฟเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม แล้วก็ทำให้เราเวลเลเวลสัตว์เลี้ยงได้เยอะขึ้น ในส่วนของอ่าบ้านอันนี้น่าจะเหมือนอ่าสมบัตินะ ซื้อเก็งกำไรเหมือนกันนะครับผม อันนี้เป็นเพียงข้อมูลเล็กๆน้อยๆสำหรับการเวลเลเวลสัตว์เลี้ยงให้เร็วขึ้นนะ แล้วก็ทำให้คุณเล่นเกมสนุกขึ้นนะครับผม อันนี้ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ เป็นความรู้เกร็ดน้อยๆของคนที่อยากรู้วิธีเก็บ PC ให้มันเยอะๆนะครับ ยังไงถ้าชอบใจฝากกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยแล้วกันนะครับผม บ๊ายบาย